ถึงลาวแล้วนะคะ เนี่ยกำลังจะรีวิวบ้านแม่ให้ดู บ้านแม่ก็เป็นอย่างนี้นะคะ บ้านที่ลาวก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้ภายนอกนะคะ อันนี้ก็คือบ้านที่เป็นชั้นบนนะคะ แล้วก็มีใต้ถุนที่จอดรถอยู่ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นครัวนะคะ นี่ภายนอก ภายนอกนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นครัวแล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมีสองห้องนะคะ แล้วก็นั้นยุ้งข้าวค่ะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นที่ทำงานของพ่อนะคะ นี่นะคะ จะเป็นที่ทำเสา ที่หล่อเสาของพ่อ นี่ค่ะ นี่เป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะรกๆหน่อย เดี๋ยวสายๆจะขึ้นไปรีวิว เข้าไปรีวิวข้างในให้ดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้ลูกหลานมาเต็มแล้วก็ยังไม่ตื่นก็มีนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ บ้านก็จะหลังยาวๆหน่อย เพราะว่าลูกเยอะ พ่อคิดว่าลูกเยอะก็เลยทำสร้างไว้เยอะ นี่พ่อค่ะ นี่ก็พ่อแล้วก็แม่ปลูกผักอยู่ตรงนี้นะคะ นี่แม่ <laughs> กองก้นอยู่ค่ะ <laughs> นี่ผักของแม่ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ค่ะ นั่นก็จะเป็นถนนทางออกไปนาค่ะ ข้างบนนะคะ อันนี้ก็จะรกหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครอยู่ ความคิดของพ่อกับแม่คือ ลูกเยอะก็เลยทำบ้านไว้ใหญ่ แต่สุดท้ายไม่มีใครอยู่นะคะ มีแต่สองตายาย ห้องนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็น เขาเรียกอะไร ภาษาลาวเอิ้นว่าเปิงหั้นนะ ห้องแม่เฒ่ากะยอง เปิงนี่ก็คือเป็นห้องที่แบบห้ามลูกเขยและลูกสะใภ้เข้ามานะคะ คำว่าเขยกับสะใภ้คือเข้าไม่ได้เลย ถ้าเข้ามาแล้วจะมีอันเป็นไปอ่ะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวรายละเอียดนะ ถ้ามีใครอยากรู้ตรงนี้นะ แค่พามาดูเฉยๆ แล้วก็จะมี อ๋อ อันนี้ก็คือ อย่าไปดูมันเลย ของน้องชาย อันนี้เมื่อคืนเขาเพิ่งย้ายมานอนกันตรงนี้ เพราะว่าเรามากันเยอะ <laughs> ยังไม่ตื่นนะคะ ยังไม่ได้พาไปดูอีกห้องนึง เนี่ย มันเหมือนจะเป็นบ้านร้างอะ ชั้นบนนะ เพราะไม่มีใครอยู่ เนี่ย ก็จะรกมาก เพราะว่าสองตายายอยู่สองคนนะคะ กับน้องชายและน้องสะใภ้ก็อยู่เป็นบางวัน แล้วก็ลูกๆคนอื่นเขาก็ออกไปทำมาหากินกันหมด ห้องนี้ยิ่งหนัก เพราะว่าเมื่อก่อนเหมือนเป็นสินค้าโอท็อปเลยแหละ ห้องเนี้ย มีไห มีกระติบข้าว มี โอ้ย มีเยอะอะ ตอนนี้มันก็ดีขึ้นแล้วนะเนี่ย ดีขึ้นเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างนะ แต่ว่าอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เพราะมันจะยาวไป เนาะ พอเท่านี้ก่อน ข้างบน ฝุ่นทั้งนั้นเนี่ย ฝุ่นทั้งนั้นเลย อุ้ย มะยมดกมากทุกคน เนี่ย ล่างค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้รถส่งเสาพ่อนะคะ อันนี้ก็เป็นรถครอบครัว นี่พ่อกับหลานค่ะ เข้าไปข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะรก เนี่ย คนก็เต็มหมด อันนี้ก็จะเป็นของคนที่มาจากกรุงเทพ <laughs> ก็จะรกหน่อย <laughs> แล้วก็นี่ ห้องพ่อกับแม่ค่ะ ก็ไม่ต่างอ่ะ มันไม่เป็นสัดส่วนอะนะ คนแก่ๆอยู่กันสองคน อันนี้ก็เป็นตู้ยาพ่อนะคะ จริงๆพ่อเป็นหมอนะ เป็นหมอแบบหมอบ้านนะทุกคน เวลาใครเจ็บไข้ได้ป่วยพ่อก็จะไปรักษา อุ๊ย อันนี้น่าสนใจสุด ฉันจะรู้รหัสมันได้ยังไง <laughs> ตู้เซฟพ่อนะคะ น่าสนใจสุด แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถง เพราะว่าที่นี่อ่ะ ที่ลาวอ่ะเขาจะเน้นห้องโถงให้กว้าง เวลามีงานมีการเขาก็จะให้แบบเน้นให้กว้างไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ โอ้โห สามคันเลยที่ไม่ได้ใช้นะ มอเตอร์ไซค์ที่ไม่ได้ใช้อ่ะ สามคันอยู่ตรงนี้นะ เนาะ ทำไมถึงไม่ได้ใช้ เพราะว่าลูกๆหลานๆนะไปทำงานหมดก็เลยเอามาจอดไว้ในบ้านนะคะ อันที่เขาใช้ก็มีนะ ข้างนอกนะคะ มอเตอร์ไซค์ทั้งหมดในบ้านมีหกคันนะ เพราะลูกเยอะไง ไม่ได้โม้นะ <laughs> ไม่ได้โม้นะคะทุกคน นี่อันนี้ครัว โอ้ย อันนี้ไม่ได้โม้ ไม่ได้ขายชาติตัวเองเด้อ มันรกจริงๆนะคะ เพราะว่าลูกหลานมาพร้อมหน้าพร้อมตากันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เออ พอแล้วเนาะ